สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เชอรี่จะมาทำเป็นวิดีโอ favorite of the year สองพันสิบห้า คือปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ อันที่จริงเชอรี่ก็ยังไม่เคยทำวิดีโอที่เกี่ยวกับอะไรที่ใช้แล้วชอบหรืออะไรมาก่อนเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มทำ channel YouTube เนาะ มันก็ไม่เชิงกับเป็นเอ่อสองพันสิบห้าซะทีเดียวนะคะ เหมือนกับอะไรที่เราเคยใช้มาแล้วก็ซื้อซ้ำใช้แล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชอรี่ก็เอามารวมๆกันไปเลยนะคะ ในวิดีโอนี้อันเดียว คิดว่าจะเป็นพวกถูกและดีอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เชอรี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแพงเท่าไหร่ <laughs> นะคะ เออแล้วก็ตอนท้ายของวิดีโอนะคะ เชอรี่จะเอ่อมีแจกเป็น giveaway ด้วย เพราะว่าเป็นเดือนมกราเป็นเดือนเกิดของเชอรี่นะคะ ก็เลยเหมือนแบบ อืมมีกิจกรรมอะไรมาเล่นกันบ้างดีกว่า <laughs> นะคะ เออลืมบอกไปว่าวิดีโอนี้จะเป็นเน้นไปเป็นอ่า สกินแคร์นะคะ ยังไม่ใช่เมคอัพ มันเดี๋ยวมันจะแบบยาวเกินนะคะ เมคอัพเป็นอีกวิดีโอนึงแล้วกัน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากล้างหน้าก่อน เช็ดเครื่องสำอางใช่ไหมเวลาเราแต่งหน้า อันนี้มันจะที่จริงมันก็เป็นผลิตน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ที่เชอรี่ชอบใช้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ New Formula นะคะ เชอรี่เพิ่งจะทำวิดีโอแบบเป็นรีวิว เป็นมินิรีวิวแล้วก็ เหมือนแนะนำให้ใช้อันนี้ค่ะ เพราะว่ามันดีมาก อันนี้เป็น cleansing water ที่เชอรี่ชอบมากถึงมากที่สุด เอ่อ ที่จริงแต่ก่อนเชอรี่จะชอบใช้ oil ใช่ไหมคะ oil remover ถ้าใครเคยดูวิดีโอเอ่อ skin care routine ของเชอรี่ เพราะว่าไม่เคยยังยังรู้สึกว่าไม่เคยเจอแบบ cleansing water ที่มันเช็ดได้ สะอาดแล้วก็หน้าไม่แห้งอะค่ะ มีอันนี้แหละ ตอนแรกเชอรี่ใช้อันนี้หมดไปสองขวดละ อันนี้ก็มีเป็นขวดใหญ่มานะคะ อันนี้ก็ยังไงดีอะมันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันเช็ดไอ้พวกมาสคาร่ากันน้ำอะค่ะ ปกติพวก cleansing water จะเช็ดยากเนาะ อันนี้มันเช็ดพวกมาสคาร่ากันน้ำอย่างเงี้ยได้ดี อาจจะไม่ได้แบบเช็ดออกปื๊ดเร็วมากเหมือน oil แต่มันก็แบบต้องแปะไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ออก แล้วก็ถือว่าแปะไว้แบบแปะยังไงอย่างเงี้ยมัน มันก็ไม่แสบตาค่ะ ก็ หน้าไม่แห้งด้วยที่สำคัญ เพราะว่าเชอรี่เป็นคนหน้าแห้งนะคะ มันก็จะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะคะ เมื่อเช็ดเครื่องสำอางเสร็จใช่ไหมคะ ก็เมื่อล้างหน้าทำอะไรเสร็จก็จะมีเกี่ยวกับมาสก์หน้าค่ะ ถ้าใครที่ชอบมาสก์ผิว เชอรี่ก็ไม่ได้ทำบ่อยมาก แต่ว่ามีเจออันที่ชอบก็คือ อันนี้ค่ะเป็น Neogen's Deep Pore Cleansing Mask นะคะ อันนี้มันจะเป็นโคลนสีดำๆอย่างเงี้ย คือปกติเชอรี่จะไม่ค่อย มาร์กหน้าเท่าไหร่ โดยเฉพาะพวกมาสแบบมาสโคนเพราะกลัวว่าทำแล้วหน้าจะแห้งแต่อันนี้ทำแล้วแบบหน้าไม่แห้งอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้นนะคะ นี่นะ แล้วสำหรับคนที่ชอบมาสแบบเป็นแผ่น เอ่อเป็น sheet mask นะคะก็มีแนะนำอันนี้ ของ The Same ค่ะที่เป็นเกาหลีอะเออใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ค่ะก็คือมันไม่แพงด้วยรู้สึกจะแบบยี่สิบกว่าบาทมั้งคะแผ่นหนึ่งมันมีหลายยี่ห้อนะที่เป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เชอรี่รู้สึกว่าทำแล้วมัน พอดึงออกมันผิวมันแบบมันนุ่มชุ่มชื่นขึ้นจริงๆอะค่ะอันนี้นะคะ มาสหน้านะ อ่าเป็นแบบหวัดนิดหน่อยนะคะ พอมาสหน้าเสร็จเราก็จะบำรุงผิวใช่ไหม ที่ชอบเลยอันดับแรกก็คือนี่เลยค่ะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะก็ถ้าใครดูวิดีโอ Easy Makeup Easy Glowing Makeup กับ พวก skin care routine ของเชอรี่จะเห็นว่าเป็นมนุษย์ว่านหางจระเข้คนหนึ่ง <laughs> ทั้งแบบสดแบบเจลนะคะ ของ The Same เกาหลีเหมือนกันนะคะชอบเพราะว่ามันกระปุกใหญ่ดีใช้ได้เยอะ แล้วก็ไม่แพงค่ะมันตกอยู่อันแค่ร้อยกว่าบาทเองนะคะแล้วเชอรี่ก็ใช้ ทาตัวนะคะทาตัวหมดเลยทั้งตัว นะคะ หน้าด้วยแต่เดี๋ยวนี้หน้ากำลังจะแบบเออลองใช้อย่างอื่น ลองใช้อย่างอื่นดูบ้างนะคะแต่ต่อจากเจลว่านหางจระเข้ใช่ไหม ก็จะเป็นครีมค่ะมาแนะนำอะไรก่อนดี อ่าเนื่องจากเชอรี่เป็นคนผิวหน้าแห้งนะคะก็เลยจะมาแนะนำที่ชอบที่ใช้แล้วชอบก็จะเป็นครีมที่ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื่นดีนะคะก็จะตัวแรกเลยก็จะเห็นในวิดีโอ skincare routine อยู่แล้วใช่ไหมก็มันใช้แล้วชอบไงมันก็เอามาวกกลับไปกลับมา อันนี้ ก็คือ Cetaphil Moisturizing Cream นะคะเป็นครีมทาหน้าที่เหมาะกับคนผิวหน้าแห้งมาก เออแห้งปกติถึงแห้งมากหรืออะไรอย่างเงี้ยเชอรี่ว่ามันใช้แล้วมัน เออถึงแม้เราจะไม่ได้ตามด้วยอะไรมันก็ยังโอเคอะค่ะมัน เหมือนผิวชุ่มชื่นดีแล้วมันจะเป็นเนื้อครีมนะคะมันไม่ใช่เป็นขวดโลชั่นนะเคยมี เพื่อนในเพจแฟนเพจบางคนเนี่ยแบบว่าเห็นในเชอรี่ใช้ใน skincare routine แล้วไปซื้อมาแต่มันเป็น moisturizing lotion ที่เป็นขวดอะค่ะอันนั้นเป็นแบบทาตัวนะถ้าจะไม่ผิดอันนี้จะเป็นแบบ moisturizing cream นะคะเป็นหลอดๆอย่างนี้ ใช้ดีค่ะต่อไปให้ความชุ่มชื่นผิวอีกอันที่ชอบก็คือ นี่ค่ะ เอส เค ทู อาร์ เอ็น เอ Radical New Age Cream นะคะอันนี้อ่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ถูกและดีแต่แพงหน่อยแต่ว่า มันรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรของ เอส เค ทู ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันแบบชุ่มชื่นดีอะค่ะ คือที่จริงตัว อาร์ เอ็น เอ มันจะเน้นเรื่องเอ่อริ้วรอยใช่ไหมคะ แต่ว่าริ้วรอยก็ก็ไม่แน่ใจยังไม่ได้สังเกตมากมันก็อาจจะดีขึ้นนะคะ แต่ที่ที่ใช้แล้วชอบมากเลยก็คือเรื่องความชุ่มชื่นของมันนะคะ คือ เนี่ยมันจะเป็นครีมปกติอะค่ะ ครีมสีขาว ใช้รู้สึกว่าแบบผิว นุ่มชุ่มชื่นดี แล้วก็กระปุกนี้มันตั้ง แปดสิบ แปดสิบ มิลลิลิตร เลยนะคะ ถือว่าเยอะอยู่ไม่ใช่แค่ ห้าสิบ นะคะ อันนี้ก็มีขาย เอส เค ทู นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ โปรดปรานที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เอส เค ทู อีกแล้ว เอส เค ทู Facial Treatment Oil นะคะ ตัวนี้เหมือนจะเพิ่งออกใหม่ของ เอส เค ทู เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ฉันเรียกว่าทาแล้วแบบ มันเป็นมันเป็นน้ำมันอะค่ะ ตอนตอนมันจะเห็นเป็นสองชั้นอย่างนี้ใช่ไหม ก็เขย่าเขย่าก่อนนะคะ ตอนเนื้อมันก็จะเป็นแบบ เหมือน เนื้อมันก็จะเป็นเนื้อน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นมันก็กำลังดีนะไม่ได้ดูเหมือนใส่น้ำหอมแบบแรงอะไรมาก แล้วก็เนื้อมันก็ไม่ได้เหนียวอะไรมากค่ะ แต่ มันจะลื่นๆหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกมันเป็นน้ำมันอยู่ คือเชอรี่ใช้ทาก่อนนอน ตอนช่วงที่ไปญี่ปุ่นที่ Beauty Bowl Asia ค่ะ ตอนนั้นลืมเอาพวกวัสลีนหรือพวกความชุ่มชื่นไป แล้วก็เลยแกะกล่องของเขาได้เนี้ยมา แล้วก็เอามาทาเลยตื่นขึ้นมาหน้าแบบหายแห้งเลยอะค่ะ มันแบบบางคนอาจจะกลัวว่ามันมันมากใช่ไหมคะ คือทาไปสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยรู้สึกมันก็แบบค่อนข้างซึมไปในผิวแล้วนะคะ แล้วใช้แล้วรู้สึกหน้าดีอันเนี้ย เออหมดจากพวกความชุ่มชื่นนะคะสำหรับคนที่อยากแบบให้อารมณ์แบบผิวขาวใช่ไหม ผิวแบบหน้าขาวใสแบบเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรไม่ได้ของส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็น Cathy Doll นะคะ ที่เขาจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับผิวขาวแบบขาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เชอรี่ก็ใช้จะหมดหลอดแล้วอันนี้ เชอรี่ชอบเป็นตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบ อยากผิวขาวแล้วก็เชอรี่เป็นคนหน้าแห้งไงก็เลยไม่อยากให้มันแบบรู้สึกแห้งผิวมาก เชอรี่ชอบตัวนี้ค่ะ Water Cathy Doll Water Splash Essence with L-Glutathione นะคะ ตัวนี้มันจะมีชื่อเล่นอีกอันหนึ่งว่า Essence น้ำแตะคือมันทาแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีแบบมีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้มันเห็นในกล่องมันจะเป็นเหมือนหยดน้ำออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Water Splash Essence Water Splash Technology นะคะ ขาวขึ้นปะ นี่ทานี่ไม่ได้ทา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ชอบนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับผิวขาวใช่ไหมคะ ที่เชอรี่ชอบก็คือ Cathy Doll เหมือนกัน Ready to White White Boosting Cream นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเอ่อน่าจะเพิ่งออกใหม่ตอนเดือนธันวาที่ผ่านมาเหมือนกัน ตอนแรกเชอรี่ทดลองใช้เป็นแบบซองค่ะ อันนี้ก็มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ไม่ไม่กี่บาท คือมัน ไอ้พวกนี้มันจะเป็นอะไรที่เหมือน ทาแล้วรู้สึกว่าผิวมันขาวขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ มันมันให้เขารู้สึกว่าแบบรู้สึกดีไง ถ้าเราแบบว่าเอออยากรู้สึกว่าเวลาไปนอนบ้านคนอื่นเนี้ยล้างหน้าหน้าสดออกมาแล้วหน้ามันแบบดูโทรมมากแล้วก็อยากให้เอ่อมันแลดูเหมือนกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงก็จะทำทาครีมพวกนี้เลยค่ะ เพราะว่าผิวมันจะดูแบบดีขึ้นเลย <laughs> แบบขาวขึ้นเลยอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องรอเวลา นี้มันจะเป็นเนื้อครีมแบบ ก็เนื้อครีมแบบปกติเลยค่ะ แต่ว่าจะรู้สึก ว่า มันบางเบาแล้วก็ผิวก็จะแบบเหมือนกระจ่างใสขึ้นนะ ใช่ไหมจากตอนแรกที่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไม่เหนียวหนะ แล้วก็หอมหอมด้วยนะคะอันนี้ที่จริงมันมีเป็นขวดแล้วแหละ เป็นขวดแบบอ้วนๆน่ารักน่ารักนี้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับผิวขาว ต่อมาครีมกันแดดที่เชอรี่ชอบใช้เหมือนเป็น all the time favorite เลยนะคะ ก็คือ p o w a m a d e อันนี้ค่ะ Sun Face เอส พี เอฟ ห้าสิบ ที่ชอบอย่างแรกเลยก็คือเพราะว่าเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ ปกติจะไม่ชอบใช้ครีมกันแดดอะไรที่มัน เอส พี เอฟ ต่ำกว่า ต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะ <laughs> โรคจิต <laughs> กลัวมันแบบว่าไม่กัน แบบนานอะไรอย่างเงี้ย เวลาเชอรี่ออกนอกบ้านหรือแต่ก่อนช่วงที่ทำงานในแดดแดดกลางแจ้งเงี้ยค่ะ ก็จะใช้แบบ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเนื้อมัน เนื้อมันแบบไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ก็คืออันนี้ใช้มานานแล้ว ไม่รู้ว่าซื้อไปกี่หลอดต่อกี่หลอดแล้วค่ะหนักใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนจบ อันนี้นะคะ ต่อไปปากบ้าง อันนี้ช่วงนี้ที่ที่จริงมันมีมานานแล้วค่ะ แต่ช่วงปีที่ผ่านมาเชอรี่ชอบใช้ของ อี โอ เอส นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันใช้แล้ว รู้สึกว่าปากไม่แห้งแต่ แต่ไม่มันมากเกินไป แล้วก็ที่สำคัญมันแบบมันหวานนะคะ มันอร่อย <laughs> นี่คือประเด็นสำคัญเลย คือมันแบบมันหวานอร่อยนะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบราคาไม่แพงแล้วก็ดี ก็มีนี่ค่ะแนะนำ Soft Lip Care ของ Lip เภสัชนะคะ อันเนี้ยรู้สึกจะแบบ จำไม่ได้ว่ากี่บาทสิบกว่าบาทหรือเปล่า คือมันชุ่มชื่นมากแล้วก็เนื้อเป็นเนื้อเจลนะคะ เป็นเนื้อเจลใสๆ อันนี้ราคาไม่แพงซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ แค่โอ้ยยาเกือบหมดละของหน้า ก็จะมีที่ฉีดระหว่างวันใช่ไหม body mist เอ้ยไม่ใช่ body หน้านะคะ face mist น่าจะเห็นเชอรี่ใช้ในหลายวิดีโอมาตั้งแต่พกไปทะเลแล้วก็วิดีโอเจ้าสาวนะคะ ก็จะเป็นอันเดิมเลย บิกินนะคะ เป็นของไทยเรานี่เอง แต่ว่า อันนี้อันน้อยไปพกนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันจะยังไงเดี๋ยว โอ้โหดูหลับตาดีๆ ที่ชอบเพราะว่าชอบกลิ่นของมันก่อนเลยค่ะ กลิ่นมันจะแบบออกแนวสมุนไพรสมุนไพรเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็ เอ่อมันให้ความชุ่มชื่น ไม่มีแอลกอฮอล์เนาะใช่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ เหมือนเขาจะช่วยเหมือนปกป้องผิวจากมลภาวะอะไรเงี้ยระหว่างวันค่ะ โอเคจบจากผิวหน้าแล้วก็มาต่อกันที่ผิวตัวกันบ้างนะคะ ซึ่งผิวตัวก็ที่จริงไม่มีอะไรมากค่ะ ปกติก็จะชอบใช้เจลว่านหางจระเข้ที่บอกเมื่อกี้ และ ก็ตามด้วยอันนี้ที่ชอบนะคะ เป็นโลชั่นค่ะ โลชั่นก็เป็นอะโลเวราอีกแล้ว <laughs> อันนี้เป็นของ Fruit of the Earth Fruit of the Earth นะคะ เป็นเป็น aloe vera lotion Instant Dry Skin Relief เลยก็เหมาะกับผิวแห้ง แต่ที่จริงเชื่อว่ามันไม่ได้เหมาะกับแค่ผิวแห้งนะก็คือผิวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเนื้อเนื้อโลชั่นมันซึมดี ซึมซึมเร็วดีนะคะ แล้วก็กลิ่นของมัน คือเชอรี่ไม่ชอบใช้อะไรที่มันกลิ่นเลี่ยนๆนะคะ อันนี้มันจะกลิ่นออกแบบ เหมือนสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็หอมดีนะ มันสดชื่นดีค่ะ ก็จะเป็นส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นว่านหางจระเข้อีกแล้วนะคะ เนาะของ Fruit of the Earth นะคะ เมื่อทาครีมเสร็จถ้าเป็นครีมกันแดดตัวใช่ไหม ถ้าใครเห็นใน ถ้าใครติดตามในเพจของเชอรี่ก็จะเห็นว่าเคยเอามาแนะนำแล้ว เป็นตัวนี้นะคะ Grace Aura White บี บี Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกค่ะ ที่ชอบเพราะว่าชอบกลิ่นของมันก่อนเลยตอนแรก กลิ่นมันจะ เพื่อน <laughs> กลิ่นมันจะหอมหอมแบบหอมหวานวานิลาค่ะ ที่จริงเราก็ไม่ได้ชอบใช้อะไรกลิ่นเลี่ยนมากใช่ไหมมันแบบวานิลากำลังดีอะค่ะ ไม่ได้แบบหอมเวอร์เกินมาก แล้วก็เนื้อของเขามันจะ มันไม่ได้ให้ผิวขาวอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือมันจะเนื้อมันจะเหมือนออกแบบ กลิ่นเอ้ยไม่กลิ่น <laughs> เนื้อมันจะออกเหมือนสีเนื้อเนื้อแต่พอทาก็ไม่ได้ขาวอะไรมากพอทาแล้วก็รู้สึกว่าผิวนุ่มๆดีด้วยค่ะ อันนี้นะคะ Grace เออเห็นเป็นอะไรสักอย่างของนิตยสาร คลีโอ ด้วยค่ะ เหมือนแบบเป็น select pick อะไรอย่างเงี้ยที่ที่แบบเขาแนะนำ of year อะไรประมาณนี้นะคะ เอ้ยมันมีเรามีที่เราแนะนำด้วย อันนี้จะเป็นของเด็ก <laughs> เผื่อใครเป็นแม่ๆนะคะ ที่จริงก็ไม่เด็กมากเลยใครใช้ก็ได้ ถ้าใครชอบใช้แป้งทาตัวค่ะ จะแนะนำว่าชอบอันนี้อะ Rice Care นะคะ Rice Care มันแตกต่างจากแป้งปกติยังไง เพราะว่ามันไม่ได้ผลิตจากเทาข้ามนะคะ มันผลิตจากข้าวนะ อันนี้ถ้าให้เด็กใช้อย่างเงี้ยก็จะเหมือนแบบปลอดภัยจากการเกิดภูมิแพ้จากการสูดดมพวกผงแป้งฝุ่น เทาค่ำอะค่ะเทาค่ำมันคืออะไรใยเอ้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวพูดผิด <laughs> มันก็เนื้ออะไรมันก็ดีอะค่ะ ปกติดีหรือใครที่ชอบเอาแป้งเด็กมาทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยเชอรี่ว่าก็ใช้ของ Rice Care ก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนปลอดภัยอะค่ะ นี่ไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ talc free ปราศจากทัลคัม เอ่อแล้วก็ มีแนะนำ ที่ขัดผิวขัดผิวระหว่างอาบน้ำนะคะ ถ้าใครจะ ไม่รู้ดูหรือเปล่าวิดีโอแรกของเชอรี่ใน channel มันทำเมื่อหลายปีที่แล้วตอนเด็กกว่านี้นะคะ ตอนนั้นมันจะเป็นวิดีโอ อะไรสครับผิวด้วยตัวเอง ดี ไอ วาย สครับมะขามเปียกอะค่ะซึ่งแต่ก่อนเราชอบทำมากเลย เพราะว่า แบบยุงกัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบรอยยุงหาย <laughs> ตอนนี้ก็ขี้เกียจนะคะ นานๆทำทีก็ยังมีตุ่มยุงอยู่ <laughs> นะคะ เชอรี่ว่าถ้าใครที่อยากแบบ ทำแต่ว่าขี้เกียจอย่างเงี้ยก็คือคือเป็นคนชอบใช้อะไรจากธรรมชาติอะค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยไม่แพงแล้วก็ปลอดภัยค่ะเป็นนี่นี่เดี๋ยวลืมบอกก่อนชื่ออะไร เป็นสครับมะ เขาเรียกว่าครีมมะขามหรอแต่ชื่อมันคือสครับมะขามเปียกมากกว่านะคะ ครีมมะขามณภาสูตรเข้มข้นนะคะ ซึ่งเขาผสมมะขามน้ำนมน้ำผึ้งจากธรรมชาติทั้งหมดของนภานะคะ เนื้อมัน มันละเอียดมาก ถ้าใครที่กลัวผิวถูกทำร้ายจากการเสียดสีนะคะ มันแบบมันละเอียดมาก แล้วก็ เอ เอช เอ ของมะขามจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็หอมน่ากินเหมือนมะขามเลยนะคะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มีอันนี้ <laughs> ที่จริงมันมีมานานมากแล้วแต่เชอรี่เพิ่งค้นพบเลยเพิ่งค้นพบเมื่อแบบช่วงปลายปลายกลางกลางปลายปลายปีที่ผ่านมาก็คือที่ใส่รักแร้ค่ะ ของ <laughs> เคยแนะนำไปในเพจเหมือนกัน อันนี้ค่ะ เต่าเหยียบโลก มันมีขายในเซเว่น คือทำไมเราถึงไม่เคยใช้มาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน คือตอนนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ คือ ไปนอนคอนโดน้องชายแล้วก็ลืมเอาไอ้ไอ้ที่เราใช้ประจำอะเป็นโรลออนหรืออะไรอย่างเงี้ยไป แล้วก็เห็นน้องใช้อันเนี้ย เราก็เลยก็ลองเอามาทาเว้ย เรามาทาแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยมันดีอะคือกลิ่นมันมันเหมือนทำให้จักแร้เอ้ย รักแร้นะคะ แห้งแล้วก็ไม่ไม่เป็นเหมือนไม่มีเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ แล้วน้องเราก็แบบชอบออกกำลังไง เป็นนักกีฬาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันมันก็แบบใช้ได้ดีค่ะ มันจะเป็นผงผงเหมือนแป้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่แพงด้วยนะคะ ถูกมาก ลองไปดูนะคะ ใครไม่เคยใช้เราอาจจะเคยใช้กันหมดแล้วก็ได้มั้ง เราอาจจะล้าหลัง <laughs> เออเคยมาที่ hair hair care ดีกว่านะคะ เป็น มาสก์ผมนะคะ ที่เชอรี่ไปค้นพบมาแบบว่ามันถูกมาก ซื้อมาห้าสิบกว่าบาทหรือเจ็ดสิบกว่าบาทก็ไม่รู้จำไม่ได้ Just Modern ค่ะ สูตรอะไร Just Modern Hair Treatment Wax สูตรน้ำนมข้าวนะคะ มันเหมือนเน้นให้ผิว เอ้ยไม่ใช่ผิว เหมือนเน้นให้ผมนุ่มอะค่ะ คือมาสครั้งนึงนี่ก็รู้สึกเลยว่าผมแบบ นุ่มขึ้นนะคะเชอรี่ก็ไม่ใช่คนแบบผมสวยอะไรมากแต่ว่า เออใช้เนี้ยรู้สึกว่าแบบผมนุ่มขึ้นเลย จะใช้แทนพวกครีมนวดอะไรอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้นะคะ น้ำมันผมที่ชอบมาก เพิ่งได้มาเพิ่งค้นพบมาปีนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ปีนี้ดิ ปีที่ผ่านมาเพิ่งผ่านมาเนาะ อันนี้ใช้แล้วแบบผมแบบมันนุ่มขึ้นดีขึ้นมากอะค่ะ มันแบบสัมผัสได้เลยว่าผิวมันผมมันนุ่มขึ้นก็คือ ของเวลล่านะคะ Lux Oil อันนี้มันจะอยู่ในเซต เอส พี Lux Oil Hair Care Product คือหลังสระผมเชอรี่ก็จะใช้ตอนผมหมาดๆเนี้ยค่ะ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เอ่อไดผมไดผมเสร็จก็จะรู้สึกว่าแบบผมมันนุ่มขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากไดผมเสร็จก็ใส่อีกรอบนึงอะค่ะ รู้สึกว่าผมแบบมันให้ความรู้สึกว่าผิวสัมผัสนะ ผิวสัมผัสมันดีอะมันผมนุ่มมาก ค่ะ ชอบมากอันนี้ แต่ถ้าอยากได้แบบถูกและดีนะคะ ก็แนะนำเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน เป็น อาจจะไม่ค่อยจะเคยได้ยินนะคะ คือ <laughs> เชอรี่ไปซื้อมาจากมันเป็นเหมือนร้านที่แบบร้านขายอุปกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยทำผมของให้ร้านสวยๆอะค่ะ อันนี้มันจะเป็นชื่อว่ายูได ยูไดยูไดซากุระไฮโดรวิตามินเซรั่มนะคะ มันก็จะเป็นน้ำมันใส่ผมนี่แหละ คืออันนี้เชอรี่ก็ใช้มานานมาก เวลาเพื่อนมาบ้านหรือว่า เออแม่ใช้ป้าใช้อะไรเงี้ย ใครใช้ใครลองใช้ก็จะแบบฝากซื้อตลอดนะคะ แล้วกลิ่นมันก็จะแบบ หอมนะ โอเค ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทเองสองร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ใช้แบบอารมณ์ใช้เหมือนอันเนี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะแพงอะมันแบบเป็นพันเลยอะพันพันกว่าบาทอันเนี้ยนะคะ แต่อันเนี้ยมันแบบถูกแล้วก็ดีมากนะคะ เอาไปสุดท้ายแล้ว นานมาก เป็นสเปรย์จัดแต่งทรงผมนะคะ เคยใช้ในหลายวิดีโอแต่ว่าไม่เคยแนะนำว่าคืออะไร <laughs> มันก็ถูกมากด้วยแหละ มันคือ เบอรีน่านะคะ hair spray ฝาหายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้คือแบบเพื่อนมาลองใช้ก็ต้องฝากซื้อคือมันคือชอบมากแล้วก็ มันเป็นสเปรย์ฝุ่นนะคะ ตามร้านเสริมสวยเขาจะเรียกว่าสเปรย์ฝุ่น คือมันจะไม่ได้เหนียวแล้วก็เป็นน้ำแบบผมแบบดูติดกันเป็นกลีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะให้ผมค่อนข้างอยู่ทรงแล้วก็เออมัน มันไม่ไม่เงาแล้วมันด้านๆนะคะ มัน ก็สเปรย์ฝุ่นนะ <laughs> เวลาม้วนผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดม้วนผมทรงผมเนี่ยเชยก็ฉีดฉีดอันนี้มันก็โอเคนะคะและที่สำคัญถูกมาก จำไม่ได้จริงจังว่าเท่าไหร่ แต่รู้สึกจะแปดสิบกว่าบาทเองนะคะ แล้วก็ขวดใหญ่มากอย่างนี้ ที่จริงอ่ะเชอรี่คิดว่ามันน่าจะมีขวดเล็กบ้างนะเวลาเดินทางเงี้ยเชอรี่ก็แบบพกอันใหญ่มาก นะคะ แต่มันดีจริง โอเค อันนี้นะนะหมดแล้วนะคะ เยอะมาก ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่อันนะคะ ไม่ได้นับ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้ได้ประโยชน์นะคะ จากวิดีโอนี้ก็ที่จริงอันไหนใช้แล้วดีใช้แล้วชอบก็เอามารวมๆบอกกัน เป็นแบบพวกเกี่ยวกับบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับ ใครที่อยากดูแบบเอ่อ makeup เดี๋ยวเชอรี่จะ ทำอันต่อไปอะค่ะ ก็เดี๋ยวดูต่อกันได้เลยนะคะ ก็เออ ลืมบอกไป ว่าใช่ใช่บอกไปแล้ว แต่ลืมไปว่ามันมี giveaway อีกนี่หว่า ตอนท้ายวิดีโอใช่ท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะมี give away เพราะว่าเดือนนี้เดือนมกราเป็นเดือนเกิดของเชอรี่นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยแหละที่ทำที่มันทำ YouTube แล้วก็อยู่ในเดือนมกราพอดีเพราะมกราปีแล้วยังไม่ได้ทำ <laughs> นะคะ โอเคเชอรี่ก็จะมีมาแจกแบบ มีของมา give away อ่ะ ก็ไม่ใช่ของอะไรมากมายอะค่ะก็แบบว่าอยากมา ให้กันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น Too Faced มันจะอยู่ในเซตแบบที่เหมือนม้าหมุนอะอ่าอายแชโดว์สีสวยมาก อันนี้จะเป็นเซตสีที่แบบ คืออันเดียวอยู่สีขาวสีเทา ขาวเทาเขียวเข้มแล้วก็สีดำอะค่ะอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น Too Faced อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นโทนนูดทอง เห็นไหม มันจะเป็นมีทั้งสี matte สีนูดอันเนี้ยแล้วก็จะมีสีทองไล่มาจนแบบม่วงแก่เกือบดำนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ แล้วก็จะมีฟองน้ำไข่นะคะ อันนี้อะไรอันนี้ อันนี้หอมมาก เราชอบมาก เป็น hand cream ที่เป็น banana นะคะ hand แล้วก็เมื่อกี้ที่เชอรี่แนะนำไปว่าชอบใช่ไหม อันนี้เราแจกสองกระปุกเลย ว้ายหนัก นะคะ โฟมล้างหน้ารุ่นใหม่ด้วยนะคะ ready to wipe แล้วก็มีสเปรย์น้ำแร่อีกนะคะนี่จะจับคู่แหละ แล้วก็จะแจกเอ่อ สี่คนนะคะ ก็จะสี่คน เดี๋ยวเอ่อจะรวมกันทั้ง อของ YouTube ในวิดีโอ YouTube แล้วก็ใน Facebook Page ด้วยนะคะ ก็รวมๆกัน ก็ไม่อะไรมากค่ะ ก็แค่ subscribe channel ของ Cherry นะคะ แล้วก็แค่บอกหรือแนะนำการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชอรี่จะถามว่า เอ่อปีนี้อยากให้เชอรี่ทำ มีมีวิดีโอที่เชอรี่อยากให้เชอรี่ทำไหมเป็นวิดีโออะไรแนะนำกันมาได้นะคะ จะเป็นแต่งหน้า หรือบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็แล้วแต่ค่ะว่าใครมีไอเดียอะไรบ้าง เพราะว่า ปีนี้เชอรี่ก็อยากจะแบบ ทำ channel ของตัวเองให้มันแบบเออสม่ำเสมอจริงจังอะไรอย่างนี้ ก็เผื่อมีใครมีคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่คอมเมนต์ ใต้วิดีโอนี้นะคะ ว่าอยากให้ทำวิดีโออะไรบ้างแค่นี้ค่ะ <laughs> แต่ว่าเชอรี่จะประกาศผลผู้โชคดีก็จะเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะคะ เราจะ give away เองวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด แล้วก็วันจันทร์ที่ สิบแปด เดี๋ยวเชอรี่จะบอกนะคะสี่คนก็จะรวมกันทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Page แต่ว่าเชอรี่จะไปบอกในเพจนะคะ ซึ่งเพจของเชอรี่ก็ Facebook ก็แค่ search ว่า Cherry เว้นวรรคชนะการแค่นี้ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนี้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ ถ้าอยากติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีคนเล่นนะ <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิดีโอ makeup อีกอันนึงด้วยนะ favorite makeup ก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวเดือนนี้จะมีแต่งหน้าอะไรมาฝากกันด้วยแน่นอนนะคะ อีกสองลุคยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ